สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ เดือนธันวาคมดวงชะตาของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรเนาะส่งท้ายปีแล้วเนาะ ก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิต เอาเป็นว่า ตั้งหลักเอาต้นปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเลยก็แล้วกันใช่ไหมคะ บางคนก็คิดแบบนี้เนาะคิดแบบนี้ไม่ผิดค่ะ มันสิ้นปีแล้วอะเอาภาษาชาวบ้านมันภาษาแบบมนุษย์แบบไม่ต้องโลกสวยก็คือ มันจะทำอะไรอะในเมื่อมันจะสิ้นปีแล้วคนเขาก็hang out ปาร์ตี้หยุดกันแล้วถูกไหมวันนี้เราก็เลยจะมาพยากรณ์ภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีเมษกันดีกว่านะ ว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นอาจจะสมพงดวงหรือไม่ตรงดวงคุณก็ได้นะคะ เปิดใจกว้างๆค่ะ เป็นการพยากรณ์แบบองค์รวมๆนะคะ ยินดีต้อนรับมหานครทาโร่มหานครที่เต็มไปด้วยเรื่องของมูเตลู ว่ากันด้วยเรื่องของการงาน โอ้โห ดวงของใครเนี่ย จะเป็นบอกตรงๆ คือช่องมหานครทาโร่เป็นช่องที่ อุปสรรคก็พูดอุปสรรคนะ ดีก็พูดดีนะ อุปสรรคมากกว่าดีก็จะเล่าแบบนั้นนะคะ ดังนั้นช่องนี้ก็จะเต็มไปด้วยเรื่องของความเป็นมนุษย์นะคะ ถ้าถามว่าชาวราศีเมษธันวาเป็นยังไง บางคนตกงานเนาะ บางคนสิ้นสุดสัญญา บางคนไม่ได้ไปต่อ บางคนออกเองเพื่อหางานทำ เพราะว่าชาวราศีเมษเป็นตัวของตัวเองสูงละ เริ่มมองย้อนกลับไปในอดีตว่าเฮ้ยมกราจนถึงพฤศจิกา สิ่งที่ทำอยู่มันไม่ได้สร้างให้เกิดรายได้ขึ้น มันไม่ได้พัฒนาขึ้น มันไม่ได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเมษบอกเลยธันวานี้อาจจะเป็นจุดสิ้นสุด ตัดสินใจออกจากงาน กลับมาตุภูมิกลับบ้านเกิดดีกว่า ไปทำไร่ทำนาทำสวน มีที่มีทาง ทำเกษตร เอ่อหรือว่าทำ เอ่ออาชีพเสริมเกี่ยวกับรีสอร์ทนะคะ หรือว่าจะทำเชิงพาณิชย์ทำร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรดีกว่า กลับกลับกลับแล้วไม่เอาแล้วเมืองกรุงไม่เอาแล้วทำงานทำไปก็ไม่พอกิน มันก็จะมีชาวนาราศีเมษที่เป็นจุดเขาเรียกว่า judgment ก็คือ จบ เคลียร์ เปล่าประโยชน์ที่จะทำต่อ ไม่พบความยุติธรรมในองค์กร รู้สึกว่าชีวิตนี้มีอะไร เขาเรียกว่ามันมันมันเบื่อมากแล้ว สู้ไปเขาเรียกว่าไปแสวงหาสิ่งที่เรียกว่าความสุขกันไม่ต้องมานั่งดิ้นรน ไม่ต้องมานั่งเอาใจนาย ดีครับท่าน ดีครับนาย ไม่ต้องมานั่งแบบเป็นทาสใคร เป็นนายตัวเองดีกว่า ไปแสวงหาความรู้มีสองแขนมีปัญญา ดังนั้นชาวราศีเมษภาพรวมส่วนใหญ่ จะสิ้นสุด เพราะว่ามองย้อนกลับไปอดีต แล้วมองว่าปีหน้าคงไม่เหมือนเดิม จะไม่ให้ตัวเองเหมือนเดิม ก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางหาความรู้ การสร้างอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้น คนที่มีอาชีพเป็นงานแนวทางข้าราชการก็อยากออก หรือถ้าออกไม่ได้ก็จะสร้างอาชีพเสริมในปีปีหน้าละ ปีนี้ก็จะแบบทิ้งทวนด้วยความรู้สึกทบทวนละ ดังนั้นราศีเมษธันวาไม่มีอะไรหรอกค่ะ บางคนตัดสินใจใหญ่ ในเรื่องของการสิ้นสุด หัวโขนต่างๆ หรือว่าสิ้นสุดในเรื่องของการทำงาน อยากเป็นนายตัวเองซะส่วนใหญ่ ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ และถามว่าเป็นนายตัวเองได้ไหม ก็เป็นได้แหละ พอมีเงินเก็บอยู่บ้าง แต่มันอาจจะไม่เยอะมากมาย แต่อย่างน้อยเนี่ย มันก็น่าจะทำให้เราสบายใจ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ชาวราศีเมษรู้สึกได้คือ ปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย เหนื่อยกายไม่เท่าไหร่ เหนื่อยใจแม่งน่าเบื่อ มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ต่อมา ในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องงานจะว่ายังไง อย่างที่บอกค่ะ Judgment แล้วก็ไพ่ Justice นั่นหมายความว่า น่าจะมีเกณฑ์การตัดสินใจใหญ่ในเดือนธันวา ว่าจะคงอยู่เปลี่ยนแปลง คือน่าจะมีเกณฑ์การตัดสินใจใหญ่เรื่องงานทั้งหมด ทีนี้ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนว่าจะไปในทิศทางไหน ใครมีลู่ทางก็น่าจะได้มีการเกณฑ์การออกเกิดขึ้นนะคะ ส่วนการดิวในเรื่องของ เอ่อ จะไปไหว้วาน คือตอนนี้ราศีเมษเบื่อมาก เบื่อ เบื่อคน เบื่อการอ้อนวอน เบื่อการร้องขอ อยากดิ้นรนด้วยตัวเองและ เบื่อ เบื่อที่จะต้องเป็นรอง เบื่อที่จะต้องยอม เบื่อที่จะต้องรับความอยุติธรรม มันเป็นแบบนี้ คือมันเบื่อมากๆอ่ะ บรรยากาศมันเบื่องานอ่ะ พอมันเบื่องานมันทำให้เดือนสุดท้ายของปีเนี่ย มันก็เต็มไปด้วยการตัดสินใจใหญ่ในเรื่องของงานจ้ะ ภาพรวมในเรื่องของการเงินก็มีเรื่องให้ตัดสินใจอีก เงินทุนพอมีแต่ไม่ได้มีมากมาย ไม่ได้มีพอที่จะจ้างใครมากมาย ต้องเริ่มจากนับหนึ่งจากตัวของตัวเองนะคะ การเงินของคุณจะมีเกณฑ์เขาเรียกว่าหมุนเกิดขึ้น น่าจะมีเกณฑ์เรื่องของการปิดหนี้ปิดสิน ใช้หนี้ใช้สินอะไรที่มันคงค้างเพื่อนับหนึ่งหรือเริ่มต้นใหม่ในปีหน้า แล้วก็มีดวงที่จะเป็นนายตัวเอง อาจจะมีบางดวงชะตาของชาวราศีเมษปลดหนี้ปิดหนี้ หรือว่าปิดในเรื่องของอะไรที่มันค้างคาคาราคาซัง เรื่องเงินมีการเคลียร์เกิดขึ้น ถ้ามีเอกสารหรือว่ามีหมายสารอะไรมา เมษจะไม่หนี คุยก็คุย เคลียร์ก็เคลียร์ มีเท่านี้จ่ายได้เท่าไหน เจรจาต่อรองไม่ให้เกิดเป็นพันธะผูกพัน ปิดได้ปิด ยืดได้ยืด ผ่อนได้ผ่อน ค่อนข้างจะชัดเจนกับตัวเองแบบว่าเบื่อแล้ว จะตัดภาระทุกสิ่งทุกอย่าง พยายามปิดหนี้ ถ้าปิดไม่ได้ก็เจรจา หรือว่า เขาเรียกว่าไม่อยาก ไม่อยากสร้างหนี้ ไม่อยากใช้เงิน อยากเก็บเงิน แล้วก็จะใช้เงินไปในเรื่องของความสุข ถ้าคุณเป็นราศีเมษเป็นสุภาพบุรุษ คุณก็จะมีเรื่องของการแบบเออขอเที่ยวทิ้งทวน ไปเที่ยว แฮงเอาท์ปาร์ตี้ สุราเมรัย ผู้หญิงยิงเรือ ก็ ก็ ก็จะปล่อยให้สุด เอาให้หมดแม็กอะธันวานะคะ แล้วมกราปี สองพันห้าร้อยสิบหก เมษบอกว่าถ้าคุณสุภาพบุรุษก็จะตั้งเป้าหมายหลักแล้ว จะเป็นใหญ่เป็นนายตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ละ ยังไงก็ต้องมีดวงอาชีพเสริมเกิดขึ้นในปีหน้าค่ะ เพราะเมษเนี่ย ทบทวนแล้วว่า ถ้ามีเท่านี้ปีหน้าตาย เมษคิดการใหญ่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้จะไม่ทำ ทำปีหน้าเลย ทีนี้ พอถามว่าการเงินจะเป็น ถ้าเป็นสุภาพสตรี ก็คือสุภาพสตรีก็จะเขาเรียกว่ามี มีดวงของการทำงาน ขยันมากกว่า หรือว่าอดทน แล้วก็หวังผลเรื่องของการเงิน มีการลงทุนหลายๆอย่าง หวังผลการเงินในอนาคต และก็อยากทำธุรกิจที่ทำกับครอบครัวด้วย ขนาดสุภาพสตรียังอยากออกมาเป็นตัวของตัวเองเลย ใช้บ้านเป็นแหล่งทำมาหากินเลย มันจะเป็นประมาณนั้น เพราะฉะนั้นการเงินสุภาพสตรีจะมีความคล่องตัวมากกว่าคุณสุภาพบุรุษในกลุ่มราศีเมษด้วยกันนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูเรื่องของความรักกันบ้าง คนโสด มีเกณฑ์พบเจอความรักถ้าคุณไม่ปิดกั้นว่าจะต้องเป็นคนไทย คุณมีเกณฑ์พบเจอชาวต่างชาติต่างภาษา โอ้ ฐานะดีด้วย เออ แต่อาจจะมีในเรื่องของพันธะผูกพัน ถ้าคุณเล่นแล้วเจอชาวต่างชาติก็พึงระลึกไว้ว่าเขาคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่า ถ้าตามเว็บหาคู่ หรือถ้าคุณเจอกันเพราะดีลงานติดต่อเจรจางานกันเกิดขึ้น อันนี้มีโอกาสที่คุณจะเจอพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่เป็นชาวต่างชาติ และมีหน้าที่การงานที่ดีก็จะต่อยอด คนโสดมีเกณฑ์พบคู่ค่ะ อยู่ที่ฐานดวงว่าจะเจอแบบคุยเผื่อเลือก หรือว่าเจอแบบแล้วได้คบจริงจัง แต่ดวงคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่มีฐานะดีมากๆนะ คนโสด คนที่เป็นคู่รักค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของการวางแผน อาจจะมีการทำอะไรเล็กๆน้อยๆร่วมกันเกิดขึ้นนะ ในกลุ่มของคนที่เป็นคู่รัก อาจจะไม่ได้การใหญ่มาก อาจจะลองทำ ลองเสี่ยง ลองไปเรียนรู้นะคะ เพื่อก่อให้เกิดอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้น ราศีเมษปี ปีเนี้ย เดือนนี้ไม่ทำอะไรละ ไปกลับไปบู๊ปีหน้าหมดเลย ทั้งหญิงทั้งชาย อ่ะ เรามาดูความสัมพันธ์แบบเชิงผู้คู่สมรสคู่แต่งงาน ก็ลุยค่ะ แสดงว่าเดือนธันวาเนี้ย ถ้าเป็นในกลุ่มของคู่แต่งงานแล้ว มีบุตรหลาน มีบุตรบริวาร ก็จะเป็นดวงเดินทางดวงจรนะคะ เดินทางไปทุกที่ทุกสารทิศเลย คนโสดเนี่ย เจอแฟนในออนไลน์ไม่ต้องไปไหนนะ คู่รักอาจจะมีการเดินทางเพื่อแสวงหาลู่ทางอาชีพใหม่ๆ หรือสิ่งที่เราอยากทำ แล้วก็เที่ยวด้วย ประกอบกับไปกับงานด้วย แต่ถ้าในเรื่องของคู่สมรสเนี่ยก็คือ ไปเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ คอพาครอบครัว ฉลองความสำเร็จ คือสุดๆและ เที่ยวแบบทิ้งทวนแบบช่วงปีใหม่ก็ถือเป็นการเที่ยวแบบให้รางวัลกับชีวิต ถ้าเป็นแบบคู่แต่งงานอะนะคะ นั่นแสดงว่าเขาเตรียมวางแผนในเรื่องของการเงินสำหรับเที่ยวทริปใหญ่เอาไว้อยู่แล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูโชคลาภค่ะ โชคลาภจากคุณนะคะ มาจากความฝันนะคะ มาจากความฝันจินตนาการในยามค่ำคืนหลับลึกนะคะ ตีประมาณสักตีหนึ่งเป็นต้นไปนะคะ ถ้าฝันอะไรเกี่ยวกับตัวเลข แต่ฝันคุณจะเลือนลางมากนะคะ ตั้งจิตดีๆ ตัวเลขเกี่ยวกับความฝันอาจจะนำโชคมาโชคลาภมาให้นะคะ โชคด้านความรักมีไหม โชคลาภความรักไม่เด่น ดังนั้น นั่นหมายความว่าทุกอย่างมันจะอยู่ เขาเรียกว่ามันเหมือนเดิม มันไม่ได้มีอะไร พิศวาส มันไม่ได้มีอะไรที่แบบโผล่ขึ้นมา มันเป็นความรู้สึกเดิมๆที่คุณ ได้รับจากคู่รักได้รับจากคู่สมรสนะคะอาจจะมีค่อยคนโสดเนี่ยน่าตื่นเต้นหน่อยนะคะโชคชะตา เข้ามาในวงล้อมของการโคจรของชาวราศีเมษพอดี ดวงของคุณอ่ะอาจจะต้องมีเกณฑ์การทำบุญเกิดขึ้นเนาะการทำบุญของคุณเป็นการทำบุญจรนั่นหมายความว่า ไม่ได้ทำบุญแบบออนไลน์นะหรือว่าโอนเงินนะมันแล้วแต่คุณนะจะทำก็ได้แต่ดวงของคุณจะมีเกณฑ์ได้เดินทางแล้วเจอเจอสถานที่ที่คุณเลื่อมใสศรัทธาเจอมูลนิธิที่คุณสัตโอ้โหเชื่อมั่นในการทำงานของเขาอย่างดีอยากเป็นคนอุปถัมภ์อยากจะสนับสนุนอยากจะบริจาคหรือว่าเดินไปหรือว่าขับเคลื่อนไปจวดวงจรไปแล้วไปเจอวัดวาอารามที่เราเลื่อมใสศรัทธาไม่เคยทำบุญมาก่อนเลยอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของโชคชะตา ทำให้คุณได้เจอสถานที่ใหม่ๆที่ใหม่ๆที่คุณไม่เคยทำบุญแล้วคุณจะได้ทำอันนี้ส่งผลกับดวงของชาว ราศีเมษเป็นอย่างดีในช่วงเดือนธันวานะคะอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณ คุณรู้ดีอยู่แล้วคุณรู้ดีทุกอย่าง ว่าชีวิตที่ผ่านมาคุณเป็นแบบไหนคุณค่อนข้างชัดเจนและ ทิ้งทวนการตัดสินใจใหญ่ในเดือนนี้ และทุกการตัดสินใจของคุณจะเต็มไปด้วยพลังและคุณจะ เต็มที่กับการตัดสินใจครั้งนี้ก็ขออวยพรให้การตัดสินใจใหญ่ครั้งนี้ประสบความสำเร็จให้สมไปกับเป็นราชาแห่งชัยชนะอุปสรรคทั้งปวงแล้วกันนะคะคิงดาบค่ะ ผู้อยู่เหนืออุปสรรคเพราะว่ารับมือกับอุปสรรคมาตลอดทั้งปีหลังจากนั้นปีหน้าจะเป็นปีแห่งการบุกเบิกของคุณนะก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีเมษค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนชอบไม่ชอบกดติดตามมหานครทาโร่มหานครที่เต็มไปด้วยเรื่องมูเตลูและความเชื่อจิตวิญญาณนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปวิญญาณมากมายถ่ายทอดออกมาอีกอ้อลืมบอกไปคุณจะฝันเนี่ยจะฝันแล้วเจ้าที่จะมาให้ฝันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงตีหนึ่งเป็นต้นไปฝันแล้วจำให้ได้บุญมีกรรมบังฝันแล้วลืมค่ะตื่นมาแล้วจำเลขไม่ได้อ่ะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมษนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ